สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้แล้วก็กลับมาอยู่กันในเกม Seven Days to Die อีกแล้ว ซึ่งหลังจาก part ที่แล้วนะครับเอ่อเอาชีวิตรอดอย่างดูเดือดเลือดพล่านแล้วนะครับ ตอนเนี้ยผมก็ได้ทำการอัปเกรดบ้านแล้วทุกคน ดูสิ วู้ อัปเกรดแบบมีประตูแล้วด้วย ที่สำคัญทุกคนนี่ผมสร้างบล็อกแบบนี้ไปแล้วเว้ย คือแบบมันไม่ใช่บล็อกพิเศษอะไรเลยอ่ะ มันมันแค่กด R ค้างไว้ เอ้ยแล้วผมไม่เคยรู้เลยว่ามันกด R ค้างไว้แล้วแบบโอ้นี่อยากจะสร้างอะไรล่ะเออเลือกได้สบายเลยนะครับ โอ้แบบดูดิ เนี่ย แค่กด R ไว้เฉยๆอ่ะ แล้วแบบเกมมันไม่สอนน่ะ เออแล้วมันแบบไอ้นี่ด้วยนะลูกธนูก็เหมือนกันนะครับทุกคนเนี่ยกด R ก็จะมีเลือกใช้แบบว่าลูกธนูไม้ลูกธนูหินอะไรแบบนี้นะแต่ตอนนี้ผมใช้ลูกธนูเหล็กอยู่นะครับ เออในเมื่อเราแบบ มีมีเหล็กแล้วอ่ะใช้เหล็กก็คงดีกว่าละมั้ง แต่สิ่งที่สำคัญกว่าบ้านผมรู้ไหมคืออะไร นั่นก็คือ ผมอัปเกรดเลเวลจนสามารถ craft โต๊ะ craft ได้แล้วทุกคน เอออยู่ไหนนะ อืมอ่านี่นี่นี่ workbench นะครับโอ้โหเป็นแบบ หนึ่งเก้าสุดยิ่งใหญ่ คือหลักๆเกมนี้นะครับคือถ้าเราจะแบบอยาก craft โต๊ะ craft อ่ะ เราต้องมี skill โอ้โหห้านาทีเหรอเนี่ยเราต้องมี skill skill โต๊ะ craft เว้ยทุกคน เออ แล้วคือแบบตอนที่เราเล่นแรกๆอ่ะแล้วก็นึกไม่ถึงไง <laughs> ลืมจำไม่ได้นะครับผมก็เลย นานหน่อยกว่าจะได้โต๊ะ craft เนี่ย เดี๋ยวขอลองยิงซอมบี้หน่อยละกัน ไอ้ยะโอ้โห ลูกธนูเหล็กนี่มันแรงทะลวงหัวใจจริงๆเลย และตอนนี้เราจะทำอะไรกันดีล่ะมีเวลาตั้งห้านาที ฟาร์มสิใช่ไหมครับทุกคน ฟาร์มกันเลยดีกว่า แต่แถวนี้บ้านมันน้อยๆเนาะ โอเค ค้อนก็ได้เปลี่ยนใหม่ด้วยนะตอนนี้เป็นค้อนปอนแบบค้อนเหล็กแล้วอ่ะไปซื้อมานะครับ รู้สึกฟินดีจริงๆเลยแต่ damage ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่อ่ะแล้วก็รู้สึกว่าค้อนปอนอันนี้ตีช้ามาก อืม แต่ทั้งที่มันก็ดูเท่ากันในเทอ่ะแต่ความรู้สึกส่วนตัวมันแบบโอ้ทำไมมันดูช้าจังเลยล่ะเนี่ย เดี๋ยวพอผมเนี่ยได้ได้ตัว craft มาแล้วอ่ะผมจะลองใช้ด้วยนะแบบว่า craft อะไรสักอย่างหนึ่ง เฮ้ยมัน หมาป่าเออ อ้าว หมาป่าแบบหมาป่าของจริงอ่ะไม่ใช่หมาที่เป็นซอมบี้แต่เป็นหมาป่าเออ เฮ้ยเฮ้ยแล้วมันตีอะไรอ่ะตรงนั้นมีอะไรให้ตีซอมบี้เหรอ เอ้าเฮ้ยมันตีกำแพงทุกคนอืมยิงหมาเลย <laughs> เฮ้ย หมามันตีกำแพงทำไมวะ เอิ่ม มีใครอยู่หรือเปล่าครับ อันนี้ก็ เออ นี่นี่นี่ขวานครับทุกคน ผมเอามาใช้ตีต้นไม้แทนนะ แต่ผมคิดว่ามันสร้างไม่ได้ ผมก็เลยต้องมีขวานเล็กเหมือนเดิมอยู่อีกอะ โคตรเศร้าเลย เออเฮ้ย เอาว่าเจอขวานพญาไฟแน่นอน ถึงจะไม่ใช่เขาพญาไฟ <laughs> ปากไปแล้ววะ <laughs> มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย ตรงนี้ก็มี อุ้ย เมื่อกี้ตกใจเผลอคลิกขวาแต่ถือว่าโชคดีนะเนี่ย มีซอมบี้อยู่ข้างๆพอดี อืม ช่วงนี้ผมเป็นโรคอะไรไม่รู้ทุกคน แบบว่าเวลาผมวางเมาส์อ่ะ นิ้วกลางผมจะกระตุกเว้ย แล้วมันจะแบบจะคลิกขวา <laughs> คือแบบ เวลาผมตกใจอะไรแบบเนี้ย มันจะกระตุกก่อนใครเพื่อนอ่ะ เข้าใจไหม คือมันแปลกอ่ะ แค่วางไว้เฉยๆบางทีก็แบบ อยู่ไม่สุขคลิกเลย <laughs> คลิกเลย <laughs> ไม่ได้ความรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะ อ๋อ แล้วก็ตอนนี้ข้างบ้าน <laughs> ไม่ใช่ข้างบ้านอะไรวะ ฝนที่บ้านผมมันตกนะครับ ที่บ้านผมฝนตก ไม่รู้ว่ามันจะทำไฟดับหรืออะไรหรือเปล่า แต่ถ้าไฟดับแน่นอนทุกคนไม่ได้ดูอันนี้หรอก <laughs> แล้วผมก็เสียใจด้วยแน่นอน เศร้าเลย ผมอยากได้ที่เป่าที่เป่าเตาหลอมจังเลยครับ เพราะว่าผมใช้เหล็กเป็นแล้วอ่ะ คือวิธีใช้ก็ง่ายๆนะครับทุกคน เราต้องเอาไปใส่ตรงช่องที่มันว่างอยู่อ่ะ รอให้เหล็กมันละลายนะครับ คือครั้งก่อนผมก็เอาไปใส่แหละ แต่ผมไม่ได้รอเหล็กมันละลายไง เออ พอเหล็กละลายแล้ว เราก็ค่อยเอาไปใช้ว่ะ ไอ้ยะ เอ้ย ฮะ เฮ้ย นี่บ้านมีหลุมยุบด้วยเหรอเนี่ย เอ้า อะไรวะเนี่ย เจ๊ อ๋อ เจ๊หนีลงมาข้างล่างกับเสื้อผ้าเออ อืม ผมขอใส่เลย เอ้า เกรดดีกว่าของเรา ส่วนแจ็คเก็ตนี่ก็ เออ ใส่เลยเหมือนกัน โอ้ สูทเหรอ สูทแต่สูทไม่กันหนาวเท่าไหร่อ่ะ เออ ไอ้นอกรอบนะครับ ผมได้ลองไปบุกไอ้นี่แล้ว บุก quest ที่พาไปโซนหนาวอ่ะ แล้วแบบมันหนาวอ่ะทุกคน มันมีสถานะหนาว บอกว่าแบบคุณหนาวนะ ผมไม่รู้ว่าถ้าเต็มจะเกิดอะไรขึ้นนะ แต่มันบอกคุณหนาวอ่ะ <laughs> มันบอกคุณหนาวนะ <laughs> อืม เหยียบกระจกเลย อยู่ไหนที่ไหนซอมบี้ สวัสดีครับ มีใครอยู่หรือเปล่า เอ้ย แอบในตู้เสื้อผ้า แอบกับกิ๊กหรือเปล่า อืม หัวแตกไปซะเถอะ เอ้า กระบองนี้ไม่ค่อยได้ใช้เลยอ่ะ แบบ <laughs> ไม่ใช้ครับ กระจอก <laughs> กระบองดูกระจอกมากเลยอ่ะทุกคนนะเนี่ย ทิ้งเนื้อเน่าแล้วก็ ไม่มีอะไรน่าทิ้งแล้วป่ะ เอ้ย ไอหม้อนี่ทิ้งเลยก็ดีอะเนี่ย ทำเป็นสครับเลย อันนี้ก็ drop ส่วนยางก็คงต้องเก็บไว้ สวัสดีครับเอ้ยลุกแน่นอน เอ้ยไม่ตายเหรอแต่แขนขาไปแล้วนะ เอาจริงดินี่เธอจะไม่ตายกันเหรอเนี่ย ไม่อยากเชื่อเลยเอ้ยคิดว่ากลัวได้ยังไง <laughs> หล่อแล้วเซียนแล้วเอ้ยเราย่อยดีกว่าวะ ผมเซียนแล้ว โปรดโอ้ย ตกใจหมด โอ้ยสองตัวเลยเหรอ อืม เอาดิเอาดิว่าไงว่าไง <laughs> ว่าไง เฮ้ยเตรียมพกมาเพื่อการนี้แหละ ในเมื่ออาวุธเราตีช้าเราก็ต้องมีของแก้หน่อยเอ้ยกระดาษสมบัติอีกแล้วเออ ช่วงนี้แบบเอ้ยบ่อยมากเลยอ่ะ เอ้ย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 อ๋อแล้วก็ไอเนี่ยทุกคน พอเราสามารถเปลี่ยนบล็อกได้ใช่ไหมผมก็คิดแบบคิดไอเดียสร้างบ้านได้แล้วอ่ะคือคิดไอเดียเนี่ยผมเคยเห็นในคลิปแบบว่าผมไปดูนะครับว่าสร้างบ้านป้องกันซอมบี้ยังไง ก็จะวางบล็อกแบบ บล็อกสามเหลี่ยมอ่ะบล็อกเฉียงเฉียงอ่ะแล้วก็ยิงซอมบี้ไว้แล้วซอมบี้มันจะลื่นตกลงไปเอ้าลื่นตกผมก็อืมใช้ได้เลยนะครับนี่ <laughs> ขอก๊อปปี้หน่อย <laughs> เอาละ นี่คือการท้า <laughs> นี่คือการท้าทายครั้งใหม่นะครับทุกคนปั่นจักรยานแนวตั้งประมาณเออเจ็ดสิบห้าองศาละมั้ง ขึ้นไปนะครับไม่รู้ว่าจะสามารถถึงได้หรือไม่แต่ว่า ตัวละครผมนี่ลองเอือเอือแล้วก็จักรยานมีอาการแดงลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะถ้าจำไม่ผิด เก็บดีกว่า โอ้กินมากกว่าที่คิด อ้าวอ๋อวางชิดไม่ได้เพราะมีอะไรสักอย่างอยู่นี่หว่า ส่วนอันนี้ก็ต้องใช้ มาประแจ อืมโอ้ห้าพันเลย อืมโอ้น่าสนใจแค่ตรงนี้วางเลยไม่ต้องคิดเยอะ คิดมากเสียเวลาเปล่า โตคามหัศจรรย์ขอดูหน่อยสิจะมีศักยภาพขนาดไหน ว้าว บล็อกที่ดูดีขึ้นกว่าเดิม คือบล็อกอะไรวะ โอ้ รถสีรอ เอ่อ <laughs> เดี๋ยวเศษรถเนี่ยนะ นี่คงไม่ใช่รถสะเทินน้ำสะเทินบกแบบใส่สูท จี ที เอ ใช่ไหม <laughs> อืมอาวุธล่ะ เฮ้ยกระสุน high power magnum ดูขลังเหลือเกิน โอ้หุ่นยนต์ robot ก็มี อุ้ยกระสุนก็ ใช้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แฮะอาจจะ craft เล่นได้เลยนะเนี่ย เก้าโอ้เก้ามมก็ใช้เหมือนกันเลยแฮะแต่ใช้จำนวนน้อยกว่านะครับต่างกันที่จำนวนดินปืน เอ่อผมต้อง craft เก้ามมเอาสัก เอ่อ ยี่สิบเจ็ด นัดแล้วกัน ให้มันครบร้อยนัดนะครับ เรียบร้อย ในเมื่อเราคราฟโชว์เสร็จแล้ว เราก็คงไม่เหลืออะไรที่จะคราฟโชว์กับไอ้นี่แล้วล่ะ เพราะของเราไม่ค่อยมีนะครับ แต่ว่าเรามีแผนที่อ่ะ ถือว่าเป็นบุญมากเลยนะ ที่มีแผนที่เข้ามาพอดี ไม่งั้นคลิปนี้ก็อาจจะจบแค่ตรงนี้แหละครับ <laughs> อ่านเลย ว้าว โอเค โนสนี้ อืม โอเค <laughs> เสือภูเขาของแท้ <laughs> เฮ้ย โอ้ยอยู่ในโซนหนาวซะด้วย โอ้โห อืม หิวน้ำเลย โอ้ โทษครับ ตรงนี้ผมคงต้องใช้เท้าเปล่าเดินไปสินะ เข้าใจแล้ว อืม โอ้ย อืม <laughs> ง่ายเหลือเกิน สวัสดีครับคุณ เออ ไม่ทราบว่าต้องการคน <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ขอบ ขอบใจมากเลยซอมบี้ รู้แล้วว่าไม่ควรเดินไปยังไง <laughs> ระวังเท้าด้วยนี่เอง น้ำมันกับเนื้อเน่า โอเค ตอนนี้ของยังเต็มอยู่ เก็บให้หมด อย่าให้เหลือแม้แต่เศษซาก โอ้ กันหนาวเหรอ สวมเลย เฮ้ย โอ้ย ใกล้พังสุดๆ เฮ้ย ได้ยินเสียงอยู่นะ แต่ไม่คิดว่าจะเกาะหลังขนาดนี้ ปั่นลงเลยไหม แบบโชว์เท่เลยอะ ผมว่าได้อยู่นะ โชว์ โชว์เซียน โชว์เฟี้ยวเลยอะ โว้ว เอา โอเค ไม่มีฟิสิกส์แบบว่า วู้ แล้วก็ไหลไปสินะ โอ้ จะให้ผลเสียอะไรหรือเปล่าวะเนี่ย หรือเราจะต่อทางไปดี เป็นไอเดียที่ฉลาดมาก เฮ้ย อย่างเงี้ย อย่างงี้เลยเหรอ เฮ้ย สุดท้ายก็ร่วงกูโถ่เอ้ย ไอเราก็นึกว่าเป็นไอเดียที่ฉลาดนะครับ สุดท้ายเรากากเองซะงั้น เฮ้ย นี่มันใกล้ถึงที่แล้วนะครับกัปตัน อีกแค่สามสิบกว่าเมตรเท่านั้น แต่ทำไมมันถึงขาว โอ้ ขูดหิมะเออ โอ้ นี่กัปตัน คุณให้ผมมาขุดหิมะได้ยังไงอ่ะ เฮ้ย อ๋อ <laughs> นึกว่ามันจะ มันจะแบบขุดง่าย ที่แท้ เพราะว่ามันเป็นชั้นหิมะนี่เอง <laughs> ทุกคน ตอนนี้ผมแทบจะสร้างบ้านใต้ดินแล้วอ่ะ แต่แบบ ยังไม่เจอเลย ทำไมกัน ทำไมสมบัติถึงต้องฝังไว้ใต้ดิน ฝังไว้ใต้ต้นไม้ไม่ได้เออ อย่างน้อยช่วยมีสัญลักษณ์อะไรสักอย่างที่เป็นแบบแน่นอนได้ไหมอ่ะ ทำไมต้องให้หา เขียนพิกัดได้เปล่า พิกัด เอ้ยเจอแล้ว วู้ฮู้ โคตรยากลำบาก แต่เดี๋ยวผมต่อทางขึ้นแป๊บนึงนะครับ จำไม่ได้มีซอมบี้โผล่เปล่า อุ้ยสิบสิบโอ้เดี๋ยวก่อน ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ นี่คุณฝังสมบัติไว้แล้วคุณก็ล็อกพีค แบบว่าล็อกสมบัติตัวเองไว้อะ แล้วคุณก็เขียนจดหมายบอกว่า อืมก็ไปเอาสมบัติซิโอ้โอ้แล้วจะเขียนบอกทำไมถ้าล็อกไว้เนี่ย ไอคนเขียนเนี่ยมันต้องกวนแน่นอน จงใจชัดๆ โอ้ยละห้าพัน สู้ไหม <laughs> ไม่ไม่ใช่แบบว่า <laughs> นึกว่าจะทำการรูดซะหน่อย ไม่ใช่รูด ทุบซะงั้น เอาเป็นว่า <laughs> เราจบคลิปไปเพียงเท่านี้ <laughs> เอาเป็นว่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นการทำอะไรก็ติดตามชมได้เลยนะครับ คลิปนี้ผมจะจบที่การทุบไปเนี่ยแหละ ทุบไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเปิดคลิปหน้ามาเนี่ย เราจะได้ของข้างในแน่นอนนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นคลิปนี้ไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบาย